ผมได้รับเงินมาที่ 31 บาทนะครับผมก็สามารถกดถอนเงินตอนนี้ได้เลย ผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การถอนเงินเนี่ยเงินจะเข้าภายใน 1-3 วันทำการจากประสบการณ์ที่เคยถอนมาไม่เกิน 10 นาที เงินเข้าแน่นอนกดยืนยันได้เลย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับเพียงแค่เรานะครับกรอกรหัสโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถรับเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้เลย ใครที่ต้องการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับโค้ดอั่งเปากันเลยนะครับว่าต้องรับแบบไหนอย่างไรนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ง่ายๆเลยเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือผมจะขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับผมมีชื่อว่า Tap Coin เล่นไปหาเงินไป หลายๆคนเนี่ยที่รับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet กันอยู่แล้วเนี่ยน่าจะมีแอปนี้กันอยู่แล้วนะส่วนใครที่ยังไม่มีแอปนี้เนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดตัวแอปนี้ได้นะในส่วนของ Google Play Store พิมพ์ชื่อตามนี้เลย หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ในส่วนของแอป Tap Coin นะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราเข้ามาในแอปได้เลย ในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมด 4 เมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมด ในคลิปนี้ผมจะไม่อธิบายขั้นตอนการใช้งานเยอะนะ ผมจะพูดแบบคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็ไปทำตามกันได้เลยสำหรับแอป Tap Coin เนี่ยจะไม่มีเมนูการเติมเงินเข้าแอปนะครับผมเป็นแอปเล่นฟรี 100% ไม่เสียเงินสักบาทแน่นอน การใช้งานก็คือเราจะต้องเล่นเกมทำภารกิจต่างๆ แล้วเราจะได้รับค่าตอบแทนเป็นคะแนนเหรียญทอง พอเราได้รับคะแนนมาแล้วเนี่ยเราก็เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน TrueMoney Wallet อีกรอบหนึ่งนะครับต่อมานะครับเรามาดูแต่ละเมนูกันเลยนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยทำงานยังไงใช้งานแบบไหนถึงจะได้เงินเข้า Wallet นะเมนูที่1นะครับตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของยอดเงินนะครับด้านบนของเราจากคะแนนที่เรามีอยู่นะครับว่าเป็นเงินกี่บาท แล้วก็จะมีทั้งหมด 5 เมนูตรงนี้ อันที่ 1 เลยก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับในการหมุนวงล้อเนี่ยจะจับรางวัลฟรีได้ 15 ครั้ง เราก็กดจับรางวัลฟรีได้เลย ต่อมานะครับผมเมนูที่2นะครับจะเป็นเกมสุดฮอตนะที่เป็นรูปจอยเกม ตรงนี้เนี่ยจะมีเกมให้เราเลือกติดตั้งดาวน์โหลดในการเข้าไปร่วมเล่นในการรับคะแนนเหรียญทองนะเราก็สามารถเลือกติดตั้งตามนี้ได้เลย ส่วนอันที่3เนี่ยจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะอันนี้เป็นวิดีโอนะครับอันที่4นะครับจะเป็นโค้ดอั่งเปาเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในคลิปนี้เลยนะครับขอเป็นท้ายคลิปแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอธิบายในส่วนของแต่ละเมนูก่อนนะครับการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ในการเชิญเท่ากันหมดนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการเชิญด้วยวิธีไหน ช่องทางไหนในการเชิญเพื่อนเพื่อที่สร้างรายได้ให้มากขึ้นนะครับในการเชิญกดเชิญทันทีได้เลยนะครับแล้วก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้เราสามารถกดคัดลอกข้อมูลตรงนี้นะครับไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถเอาไปโปรโมตต่อได้เลยนะย้อนกลับมานะครับสำหรับภารกิจทั้งหมดตรงนี้นะครับผมในหัวข้อภารกิจทั้งหมดเนี่ยจะมีแอปต่างๆให้เราเลือกติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราอย่างเช่นแอปแรกแล้วกันเนาะเป็นแอปนี้นะครับคะแนนที่เขาให้เราเนี่ยในการทำภารกิจนะครับ 14,185 คะแนนเหรียญทองจะเป็นเงินบาทไทยประมาณ 7 บาทจุด86 สตางค์นะครับแล้วภารกิจมีอะไรบ้าง 1 เลยคือการดาวน์โหลดลงในเครื่อง 2 คือการลงทะเบียนนะครับบัญชีสมัครให้เรียบร้อยนะครับถึงจะได้รับคะแนนตรงนี้ไปนะครับย้อนกลับมานะ เกมที่2นะครับเป็น Cash Master นะเกมนี้จะได้รับคะแนนเหรียญทอง 13,950 เป็นเงิน 10 บาทจุด46 สตางค์นะครับภารกิจมีอะไรบ้างติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราดูคลิปวิดีโอตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับเป็นโฆษณาเนาะนี่ครับเราก็จะได้รับคะแนนภารกิจไปแค่นี้เลยนะครับในการทำภารกิจแนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เราติดตั้งแอปที่ไม่ต้องเติมเงินในการทำภารกิจมันจะมีแทรกเข้ามาอยู่อย่างเช่นบางเกมเนี่ยมันจะให้เราเติมเงินในการทำภารกิจนะเกมไหนที่มันให้คะแนนเยอะๆเวอร์ๆนะครับหลักร้อยล้าน M นะครับก็ควรที่จะดูว่ามันต้องเติมเงินหรือเปล่าหรือว่าแอปต่างๆด้วยนะเมนูที่2นะครับจะเป็นการเล่นเกมโดยที่ไม่ต้องติดตั้งลงในเครื่องก็สามารถเข้าเล่นได้เลยเมนูที่3เป็นการทำภารกิจประจำวันนะครับก็จะมีการเช็คอินเชิญเพื่อนทำภารกิจรายวันทำได้เลยนะครับแล้วก็เมนูที่4จะเป็นการถอนเงินการถอนเงินเนี่ยก็ถอนได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้เลยนะครับ200 500แล้วก็ 1,000 นะครับต่อมานะครับกลับมาที่เมนูหน้าแรกนะครับก็คือการเติมโค้ดอั่งเปานะครับกดไปที่โค้ดอั่งเปาแล้วก็ใส่โค้ดอั่งเปาเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในช่องนี้แล้วก็กดหยุดคลิปไว้แล้วก็ไปพิมพ์ในแอปของคุณได้เลยสำหรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับผมก็มีตามนี้เลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษ4ตัวแล้วก็ตัวเลขอีก3ตัวนะครับใครที่พิมพ์ไม่ทันดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปพิมพ์ในแอปนะกดแลกรับเงินได้เลยผมได้รับเงินมาที่31 บาทนะครับผมก็สามารถกดถอนเงินตอนนี้ได้เลยผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับการถอนเงินเนี่ยเงินจะเข้าภายใน 1-3 วันทำการจากประสบการณ์ที่เคยถอนมาไม่เกิน10 นาทีเงินเข้าแน่นอนกดยืนยันได้เลยก็เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับคุณได้รับเงินเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้จะได้รับเป็นเงินหรือได้รับเป็นคะแนนก็เก็บสะสมไว้ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมก็มีการแจ้งเตือนนะในส่วนของ True Money Wallet ที่เราได้กดกรอกโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ไปนะจำนวน31 บาทเข้ามาเรียบร้อยแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ง่ายๆเลยเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือผมจะขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับผมมีชื่อว่า Tap Coin เล่นไปหาเงินไป หลายๆคนเนี่ยที่รับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet กันอยู่แล้วเนี่ยน่าจะมีแอปนี้กันอยู่แล้วนะส่วนใครที่ยังไม่มีแอปนี้เนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดตัวแอปนี้ได้นะในส่วนของ Google Play Store พิมพ์ชื่อตามนี้เลย หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ในส่วนของแอป Tap Coin นะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราเข้ามาในแอปได้เลย ในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมด 4 เมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมด ในคลิปนี้ผมจะไม่อธิบายขั้นตอนการใช้งานเยอะนะ ผมจะพูดแบบคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็ไปทำตามกันได้เลยสำหรับแอป Tap Coin เนี่ยจะไม่มีเมนูการเติมเงินเข้าแอปนะครับผมเป็นแอปเล่นฟรี 100% ไม่เสียเงินสักบาทแน่นอน การใช้งานก็คือเราจะต้องเล่นเกมทำภารกิจต่างๆ แล้วเราจะได้รับค่าตอบแทนเป็นคะแนนเหรียญทอง พอเราได้รับคะแนนมาแล้วเนี่ยเราก็เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet อีกรอบหนึ่งนะครับต่อมานะครับเรามาดูแต่ละเมนูกันเลยนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยทำงานยังไงใช้งานแบบไหนถึงจะได้เงินเข้า Wallet นะเมนูที่1นะครับตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของยอดเงินนะครับด้านบนของเราจากคะแนนที่เรามีอยู่นะครับว่าเป็นเงินกี่บาท แล้วก็จะมีทั้งหมด 5 เมนูตรงนี้ อันที่ 1 เลยก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับในการหมุนวงล้อเนี่ยจะจับรางวัลฟรีได้ 15 ครั้ง เราก็กดจับรางวัลฟรีได้เลย ต่อมานะครับผมเมนูที่2นะครับจะเป็นเกมสุดฮอตนะที่เป็นรูปจอยเกม ตรงนี้เนี่ยจะมีเกมให้เราเลือกติดตั้งดาวน์โหลดในการเข้าไปร่วมเล่นในการรับคะแนนเหรียญทองนะเราก็สามารถเลือกติดตั้งตามนี้ได้เลย ส่วนอันที่3เนี่ยจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะอันนี้เป็นวิดีโอนะครับอันที่4นะครับจะเป็นโค้ดอั่งเปาเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในคลิปนี้เลยนะครับขอเป็นท้ายคลิปแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอธิบายในส่วนของแต่ละเมนูก่อนนะครับการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ในการเชิญเท่ากันหมดนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการเชิญด้วยวิธีไหนช่องทางไหนในการเชิญเพื่อนเพื่อที่สร้างรายได้ให้มากขึ้นนะครับในการเชิญกดเชิญทันทีได้เลยนะครับแล้วก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถกดคัดลอกข้อมูลตรงนี้นะครับไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถเอาไปโปรโมตต่อได้เลยนะย้อนกลับมานะครับสำหรับภารกิจทั้งหมดตรงนี้นะครับผมในหัวข้อภารกิจทั้งหมดเนี่ยจะมีแอปต่างๆ ให้เราเลือกติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรา อย่างเช่นแอปแรกแล้วกันเนาะเป็นแอปนี้นะครับคะแนนที่เขาให้เราเนี่ยในการทำภารกิจนะครับ 1485 คะแนนเหรียญทอง จะเป็นเงินบาทไทยประมาณ7บาทจุด86 สตางค์นะครับแล้วภารกิจมีอะไรบ้าง 1 เลยคือการดาวน์โหลดลงในเครื่อง 2 คือการลงทะเบียนนะครับบัญชีสมัครให้เรียบร้อยนะครับถึงจะได้รับคะแนนตรงนี้ไปนะครับย้อนกลับมานะ เกมที่2นะครับเป็น Cash Master นะเกมนี้จะได้รับคะแนนเหรียญทอง 13,950 เป็นเงิน 10 บาทจุด46 สตางค์นะครับภารกิจมีอะไรบ้างติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราดูคลิปวิดีโอตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับเป็นโฆษณาเนาะนี่ครับเราก็จะได้รับคะแนนภารกิจไปแค่นี้เลยนะครับในการทำภารกิจแนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เราติดตั้งแอปที่ไม่ต้องเติมเงินในการทำภารกิจมันจะมีแทรกเข้ามาอยู่อย่างเช่นบางเกมเนี่ยมันจะให้เราเติมเงินในการทำภารกิจนะเกมไหนที่มันให้คะแนนเยอะๆเวอร์ๆนะครับหลักร้อยล้าน M นะครับก็ควรที่จะดูว่ามันต้องเติมเงินหรือเปล่าหรือว่าแอปต่างๆด้วยนะเมนูที่2นะครับจะเป็นการเล่นเกมโดยที่ไม่ต้องติดตั้งลงในเครื่องก็สามารถเข้าเล่นได้เลยเมนูที่3เป็นการทำภารกิจประจำวันนะครับก็จะมีการเช็คอินเชิญเพื่อนทำภารกิจรายวันทำได้เลยนะครับแล้วก็เมนูที่4จะเป็นการถอนเงินการถอนเงินเนี่ยก็ถอนได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้เลยนะครับ200 500แล้วก็ 1,000 นะครับต่อมานะครับกลับมาที่เมนูหน้าแรกนะครับก็คือการเติมโค้ดอั่งเปานะครับกดไปที่โค้ดอั่งเปาแล้วก็ใส่โค้ดอั่งเปาเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในช่องนี้แล้วก็กดหยุดคลิปไว้แล้วก็ไปพิมพ์ในแอปของคุณได้เลยสำหรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับผมก็มีตามนี้เลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษ4ตัวแล้วก็ตัวเลขอีก3ตัวนะครับใครที่พิมพ์ไม่ทันดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปพิมพ์ในแอปนะกดแลกรับเงินได้เลยผมได้รับเงินมาที่31 บาทนะครับผมก็สามารถกดถอนเงินตอนนี้ได้เลยผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับการถอนเงินเนี่ยเงินจะเข้าภายใน 1-3 วันทำการจากประสบการณ์ที่เคยถอนมาไม่เกิน10 นาทีเงินเข้าแน่นอนกดยืนยันได้เลยก็เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับคุณได้รับเงินเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้จะได้รับเป็นเงินหรือได้รับเป็นคะแนนก็เก็บสะสมไว้ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมก็มีการแจ้งเตือนนะในส่วนของ True Money Wallet ที่เราได้กดกรอกโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ไปนะจำนวน31 บาทเข้ามาเรียบร้อยแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ